ขอโอกาสครับให้ทำอะไรที่ให้คนนับถือครับ
ก็ความประพฤติไง ประพฤติแต่ความดีความงามมีศีลมีธรรม ตั้งมั่นอยู่ในความดีความงามถึงจะโดนอะไรก็ตาม ไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ภายนอกไง เขาจะประนามเขาจะหยามเหยียดขนาดไหนพระพุทธเจ้ายังบอกทำตัวเหมือนแผ่นดิน เขาจะถุยน้ำลายใส่เขาจะเอาไถมาให้แม่พลิกอยู่ฮะมันเป็นเรื่องธรรมดา ต้องยอมรับมันอะไรอย่างนั้นก็ยอมรับมันหมดสู้จริงๆก็การยอมรับแต่คนไม่ยอมรับมันมีอัตตา ยิ่งอัตตาใหญ่ก็ไม่เห็นความดีความงามของคนอื่นก็คือกิเลสนั่นแหละยิ่งหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งมืด ทั้งที่หลวงพ่อก็อยู่ในวัดเนี่ย ตัวเองก็เดินหนีจากหลวงพ่อก็หาว่าหลวงพ่อทิ้งก็ยังมีเลย แล้วมึงไปทำไมกูก็กวักมือเรียกอยู่โอบอุ้มเอาอยู่ ก็มาตีโพยตีพายเนี่ยคนโง่ก็เป็นอย่างเงี้ย คนโง่ก็แสดงว่าโง่ พอไปโทษแต่คนอื่นโทษแต่ดินฟ้าอากาศไม่เคยโทษตัวเองเลย เนี่ยเรียกว่าพาลเพราะเป็นทำไมถึงมันเป็นคนพาลได้ก็เพราะคนที่มีกิเลสพูดให้ดูดีเป็นผู้เสียสละอย่างเงี้ยที่จริงมันไม่ได้เสียสละหรอกมันจำยอมในกิเลส มันก้มหัวให้กิเลสตัณหา แล้วจะไปโทษใครล่ะมันก็ทุกข์สิแพ้ใจตัวเองไม่ใช่ใจดำนะ พระพุทธเจ้าก็ใจดำสิเดินหนีจากลูกจากเมียมาทำยังไงถึงเรียกว่านักบวชล่ะผู้ออกจากเรือนล่ะยังมีพี่น้องเหรอ ทำยังไงว่าพึ่งตนพึ่งธรรมข้องเกี่ยวคนนู้นคนนี้นะ ไม่ทุกข์ก็ให้มันรู้ไปสิอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยไปอยู่ไหนก็เจริญที่นั่น ไปอยู่ถิ่นไหนก็ตามเอาอย่างหลวงตาเนี่ย ไม่ต้องไปพูดไกลหรอกพูดตัวหลวงตาไปอยู่ไหนก็ได้ ไปอยู่ถิ่นทุรกันดารที่ไหนก็ได้ เหมือนมาอยู่ถิ่นเมืองอุบลเนี่ยไม่รู้จักใครเลยมาใหม่ๆเพราะเรามีความมั่นคงเราจะให้คนเชื่อถือเราได้ไงถ้าเราไม่เป็นหลักเนี่ย คำว่าหลักคืออะไรมันใช้คำว่าหลักหรือความว่าตั้งมั่น หลักนี่หมายถึงว่าหลักให้คนอื่นเกาะให้ปูให้ปลาให้หอยมาเกาะได้แต่หลักกับปักเลนย้ายหนีอยู่เรื่อยๆอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าหลักหรอกอะไรจะเกิดขึ้นหลักก็ต้องตั้งอยู่ให้ได้หลวงตามาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ที่แรกเนี่ยโอ้โหพ่อใหญ่ใบจนนิมนต์หนี ไม่ใช่อยู่ง่ายๆอย่างนี้นะก็ทำให้เขาเห็นไง เราไม่ต้องไปทำอะไรเราก็ตั้งมั่นอยู่เป็นไงก็เป็นอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดเราจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่ใช่โอ้โหโดนนิดๆหน่อยๆก็ไปแล้วอันนั้นยังไม่ได้โดนเลยไปซะแล้วหลวงตาไปอยู่ภูถ้ำนกเนี่ย จะบอกให้ ไปอยู่คนเดียวด้วย ไม่เคยไปด้วยครูบาอาจารย์สั่งไว้เป็นเจ้าวาดอยู่โน่น ตอนนั้นพรรษา2เองปี43ออกพรรษามาหลวงปู่ให้ไปเลย ไปอยู่กับหน้านี้แหละหน้าเนี่ย ไปอยู่ต่างถิ่นที่ไม่รู้จักใครเลยเนี่ยลองคิดดูสิลองเอาความรู้สึกนั้นมาดูมันจะเป็นยังไงโดดเดี่ยวไหมก็อยู่อย่างนั้นแหละครูบาอาจารย์สั่งยังไงก็ทำทีนี้สมัยนั้นเขาตัดไม้ข้างบนเขาอะทำไมวัดนั้นถึงเป็นวัดร้างมาได้ก็เพราะว่าผลประโยชน์ที่เรื่องพวกอิทธิพลตัดไม้แกล้งสารพัดอะไปบิณฑบาตบางทีมันเอาไก่ดิบใส่บาตรก็ดีกูไปถึงวัดกูก็ต้ม กูไม่ได้ไปขอใครจริงไหมใส่มาให้กูกินถึงขั้นเอาอพีจีมาถวายอ่ะระเบิดอพีจีนั่งอยู่3 คนอ่ะอยู่มานานไม่หนีอ่ะจันเทียนจันสุเทพอยู่ด้วยเอ้ยไม่ใช่ จันสุเทพกับจันทวันตอนนี้ได้ยินมาอยู่โคราชเจจิดังที่โคราชแล้วจันทวันเนี่ยจันสุเทพทำไซอย่างเงี้ยอยู่ด้วยตอนนั้นอยู่กัน3 องค์ ก็กลัวนะแต่ไม่หนีแต่ก็มีกลัวไม่ใช่ไม่กลัวอาจารย์เทพอาจารย์ถวันก็โดดหนีเลยอพีจีอาจารย์ถวันแกเคยเป็นทหารอ่ะยศร้อยเอกแกก็รู้เนี่ยบอกมันยังใช้ได้อยู่ กูบอกกูใช้ได้ไม่ใช้ได้ถ้าระเบิดก็หนีกระโดดก็ตายอยู่ดีกูก็นั่งอยู่เงี้ย กูก็ไม่บอกมึงเอาหนีนะสารพัดที่เขาจะแกล้งถ้าเราหนีแล้วมันจะเป็นที่พึ่งของใครได้ อันนี้โอ้อะไรก็ไม่รู้มานิมนต์ด่าก็มีกราบปุ๊บเนี่ยมันก็ด่าแล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันด้วยนะ หัวโจกมันอะมาซัดอะ ก็ผู้ใหญ่ขานไงพูดชื่อได้เลยถ้าเราชนะพวกมันได้อะก็บอกเลยมึงเอาปืนมายิงกูเลยกูจะตายให้มึงดูพูดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยครูบาอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยนะต้องรักษาตัวเองรักษาคนอื่นได้เพื่อนอยู่ด้วยกัน 8-9 คนอะตอนนั้นภิกษุพระเราเนี่ยนักบวช เราบอกนิมนต์ครูบาอาจารย์ออกไปผมจะอยู่คนเดียวอะเพราะอย่างกลัวครูบาอาจารย์อันตรายไงจริงเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะนั่งอยู่กุฏิอยู่ศาลาเนี่ยจนครูบาเหล็กไหลเนี่ยอาจารย์เหล็กไหลเนี่ยที่อยู่เลยทุกวันเนี่ยเป็นพระอุปถากหลวงตาเมื่อก่อน ผมจะขอตายพร้อมกับหลวงตาพร้อมกับอาจารย์ ถ้าไม่มีอาจารย์เหล็กไหลนะหลวงตาก็ไม่หนีหรอกเพราะเพื่อนหนีหมดแล้วเพื่อนยังเก็บบริขารสะพายบาตรกดหนีไปหมดแล้วเหลือเราคนเดียวเนี่ยขนาดนั้นเลยนะ เขาขู่ฆ่าเลยนะเป็นไงก็เป็นอะทีนี้ครูบาเหล็กไม่หนีจากเราไงเราก็กลัวลูกเขาอันตรายถ้าเราเป็นอะไรคนเดียวนะก็ยังชั่วอันนี้คนอื่นจะมาลำบากพลอยลำบากกับเรามาอันตรายกับเราเราก็เลยจำเป็นต้องเหล็กไหลเก็บบาตรเก็บอะไรไปลงก็เลยหนีไปสำหรับพังตัวเราเราไม่ไปหรอก ไม่รู้เนี่ยใจมันต้องสู้เหมือนมาอยู่บ่อน้ำพระอินทร์นี่ที่แรกเนี่ยเอาสิจนเขาต้องไปหาปืนมาอารักขาน่ะโยมเนี่ยพ่อใหญ่ใบเอ้ยเฮียหมูเอ้ยตอนนั้นเขายิงปืนอยู่แถวๆเนี้ยจนบอกครูบาสิทธิ์ไปดูสิเสียงปืนอยู่ตรงเนี้ยครูบาสิทธิ์ก็ลงไปก่อนไง ครูบาสิทธิ์ไม่ไปโน่นนะลงมาแห่ ว้าวเห็นแสงไฟไปโน่นปืนดังอยู่ทางเนี้ยมันไปทางเนี้ยเราก็ต้องไปคนเดียวอ่ะตอนนั้นน่ะครูบาเสงยังไม่บวชอ่ะถามดูสิเราลุยเข้าไปโน่นเราไปมืดๆนี่แหละไปคนเดียวจนเขาบอกให้ติดกล้องวงจรปิด20ตัวเนี่ย เราก็เลยถามว่านั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาบางทีเราแก้ปัญหาเนี่ยเราจะไปเป็นตัวปัญหาเอง เราก็ว่าเงี้ย การแก้ปัญหาคือการที่เขาอยากเข้าไปแก้อย่าเข้าไปยุ่งกับปัญหานั้นเราก็ว่าเงี้ย ถ้ามึงไปติดวงจรปิดมึงก็ไปเห็นเขาตัดไม้เขาไปทำอะไรเขามาขโมยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงจะไปแจ้งตำรวจจับเขาไงอย่างนั้นเป็นมึงแก้ปัญหาไงไม่จะไปเพิ่มปัญหาเหมือนกับเอาฟืนเนี่ยผลักเข้าไปใส่ไฟเพราะนั้นอยู่เฉยๆนี่แหละ
เขาสิบ่ได้ใจซั้นบ่คะหลวงตา
มันไม่ได้ใจหรอกมันมีทางแก้ปัญหาที่ดีกว่านั้นทำยังไงจะเอาชนะเขาได้ด้วยความดี เอาชนะความไม่ดีด้วยความดี บ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะจะบอกให้ เหมือนหลวงตาบอกหลวงตาจะสร้างกำแพงเนี่ยหลวงตาไม่ได้สร้างกำแพงปูนนะกูก็สร้างกำแพงสำเร็จแล้วเห็นไหมคือกำแพงใจคนเนี่ยถ้ามันได้ความรู้สึกที่ดีได้ใจคนน่ะใช่มันเป็นวัดของเขาอ่ะเราต้องมีส่วนร่วมสิเราเป็นเจ้าของวัดเนี่ยโอ้ยต่อมาใหม่ๆมันบอกมาตัดไม้พยุงไงนะห่วงไว้ทำไมพ่อไม่ได้ปลูกไว้มันว่าเราใช่ถูกต้องพ่อกูไม่ได้ปลูกพ่อมึงก็ไม่ได้ปลูกกูว่าไงงั้นมึงเจ๋งจริงมึงไม่ขโมยหรอกมึงต้องมาจะจักกับกูเนี่ยมาเลยไม่ต้องมากลางคืนลงมากลางวันเนี่ยกูบอกเนี่ยมึงไม่เจ๋งอ่ะมึงอย่างน้อยมึงก็เป็นขโมยอ่ะขโมยก็มีความกลัวอยู่ จริงไหมถ้าไม่เป็นความกลัวมึงไม่เป็นขโมยหรอกเราว่า มึงต้องเป็นโจรปล้นแหละเอาสิตาต่อตาฟันต่อฟันเราก็พูดอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็ขู่ไว้ไงรู้จักคำว่าขู่ไหมแบบไม่กลัวที่จริงก็กลัวนะใครไม่กลัวเนาะแต่ด้วยใจความมุ่งมั่นเห็นไหมเราก็ผ่านพ้นมาได้โอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยเรามีอยู่2 คนกับครูบาดลแล้วครูบาสิทธิ์ก็มาเพิ่มครูบาดลเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องลงไปเรียกหลวงพ่อนะเมื่อก่อนหลวงพ่อก็สร้างไว้หลวงยังไม่เสร็จก็ไม่ขึ้นมานี่พูดถึงความหนักแน่น มันอยู่ในปี2 ปีเนี่ยเดือน2 เดือนจะให้เขาเชื่อเลยเหรอมันจะง่ายเกินไปแล้วมั้งเราคิดดูใจเขาใจเราอ่ะเห็นหน้ากันปุ๊บจะไปด้วยเลยเหรอเนี่ยมันถึงผิดพลาดครูบาอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้นนะอดทนต่อสู้ไม่มีอาวุธด้วยมีแต่ศีลแต่ธรรมมีแต่ใจดวงเดียวนี่แหละ ฮะ